วันนี้นะคะเอจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการฉีดวัคซีนที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือสำหรับตัวเอนะคะ เป็นวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการขอเอกสารกรีนการ์ดนะคะ แล้วก็ถือได้ว่า ยังไม่ได้เป็น citizen นะคะ แต่ทาง หน่วยงานของทางสหรัฐนะคะก็ให้อนุญาตให้กับบุคคลที่พำนับอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐนะคะ สามารถเข้า รับบริการฉีดวัคซีนได้หลังจากวันที่ มีประกาศวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้น 1 เมษายนเป็นต้นไปนะคะ สามารถบุคคลทั่วไปที่พำนับอาศัยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยสามารถไปฉีดวัคซีนได้เนี่ยทันทีที่เอได้ข่าวนี้นะคะ เอก็เข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเว็บไซต์ที่ หน่วยงานเขาให้เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นพวกเว็บไซต์ของร้านขายยานะคะ จะเป็น CVS แล้วก็ HGB ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็น Walmart นะคะ ซึ่งของ A เนี่ย A ก็เลือก HGB นะคะ เพราะว่าตอนที่ A เลือกลงทะเบียนเนี่ย สาขาใกล้บ้าน A เนี่ยเต็มหมดเลย A จะต้องขับรถไปอีก2ชั่วโมงเพื่อจะไปอีกฉีดอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนค่อนข้างที่จะง่ายมากนะคะ เดี๋ยว A จะเปิดให้ดูว่าขั้นตอนการลงทะเบียนเป็นยังไงก็คือ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าถามเลยว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรมีอาการแพ้ไหม แล้วเราจะไปสะดวกในวันไหน ซึ่งเอก็เลือกวันที่เอสะดวกนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 1 เมษายนที่เอไปฉีด หลังจากวัคซีนที่เอฉีดเนี่ยก็คือ เป็นวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นานะคะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการที่จะฉีดโดสที่2เนี่ยห่างประมาณห่าง 4 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ในโดสแรกเนี่ยไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรเลยเอฉีดเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้ปกติไม่มีอะไร เขาก็ให้เรา นั่งสำรวจดูว่าเรามีการ เวียนหัวคลื่นไส้อะไรไหม ซึ่งเอไม่มีเลย แต่พอโดสที่2เนี่ยขั้นตอนของการฉีดโดสที่2ก็คือเอจะต้องลงทะเบียนอีกเหมือนกันว่าเราจะฉีดที่ไหน ทีนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมา2ชั่วโมงไกล คุณสามารถเลือก พื้นที่ให้บริการที่อยู่ใกล้บ้านของคุณได้ ซึ่งเอก็เลือกพื้นที่บริการเป็น CVS นะคะ ซึ่งก็อยู่ประมาณขับรถประมาณ 20 นาทีไป แล้วก็การลงทะเบียนก็เหมือนกัน พอหลังจากที่เอรู้แล้วว่ามันมีสาขาใกล้บ้านเนี่ย เอก็ไปยกเลิกสาขาที่อยู่ไกลบ้านไว้ เพื่อจะได้ให้คนที่เขาอยากจะต่อแถวลงทะเบียนเนี่ยให้เขาได้รับสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ เอก็มาลงทะเบียนใหม่ แล้วพอหลังจากพอโดสที่2นะคะ เอก็ไปฉีดวัคซีนก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนาะ พอโดสที่2ถึงวันเวลาที่กำหนดแล้ว เอก็ไปที่ CVS นะคะ ก็พอไปถึงเนี่ยเราก็โชว์เอกสารว่าเราเนี่ยได้โชว์ QR code ให้กับทางเจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็จะตรวจวัดไข้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ถามเราอีกรอบหนึ่งว่ามีการแพ้ไหมเรามีโรคประจำตัวหรือเปล่า ซึ่งเอก็ไม่มี แล้วก็ไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องพาสปอร์ตหรือ ID อะไรเลย ถามแค่ว่าชื่อนามสกุลเราตรงกับที่เราลงทะเบียนไว้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ ทางเภสัชกรค่ะเขาก็มาฉีดวัคซีนให้เอแล้วก็หลังจากที่ฉีดเนี่ยเอก็นั่งรอในพื้นที่ตรง area ที่เขาให้นั่งรอนะคะเพื่อสังเกตอาการว่ามีอาการข้างเคียงหรือเปล่าหรือว่าเราเวียนหัวคลื่นไส้หรือเปล่าซึ่งเอก็ไม่มีก็กลับบ้านได้ซึ่งแต่พอหลังจากที่ฉีดสีในคืนวันนั้นนะคะที่เอฉีดเนี่ยพอประมาณตีหนึ่งเนี่ยเอก็เริ่มมีอาการหนาวสั่นแล้วก็เหมือนเป็นไข้นะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพยาบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าให้กินยาแก้ยาไทลินอลธรรมดาปกติแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพออาการที่เจ็บแขนก็เหมือนกัน หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ48ชั่วโมงทุกอย่างหายปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เหมือน หลายๆคนก็บอกว่ามีอาการข้างเคียงเป็นแบบนี้แบบเหมือนมีอาการไข้นะคะ ค่ะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้มีไม่ได้เป็น citizen ไม่ได้เป็น green card เป็นวีซ่าท่องเที่ยวแบบเอทำไมถึงสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ซึ่งเอก็ได้สอบถามกับทางกลุ่มเพื่อนๆนะคะที่เป็นชาวอเมริกันนะคะแล้วก็ทางครอบครัวของสามีเอเนี่ยเขาก็บอกว่าทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยสุขภาพของบุคคลที่พำนักอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะว่าเขามองว่าไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติไหนณวันนี้เขาเปิดโอกาสให้กับบุคคลที่พำนักอาศัยให้สามารถลงทะเบียนซึ่งการลงทะเบียนก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ ของทาง CVS หรือ HCB หรือว่า Walmart Walgreens ซึ่งเป็นร้านขายยาที่มีอยู่ทั่ว ทุกพื้นที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะแล้วก็เลือกโดยใช้ รหัสไปรษณีย์นะคะลงทะเบียนว่าเราอยู่พื้นที่ไหนใกล้พื้นที่ไหนเราก็ไปที่นั่นนะคะซึ่ง เพื่อนๆเอที่หลายคนนะคะที่เดินทางมาจากประเทศไทยเพื่อจะมาฉีดวัคซีนซึ่งเขาก็ถือวีซ่าท่องเที่ยวก็สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้หรือแม้แต่ กลุ่มเพื่อนๆที่เอรู้จักที่เขาเป็นบุคคลที่ วีซ่าขาดแล้วอยู่ overstay นะคะก็เข้าไปรับการตรวจวัคซีนได้รับการฉีดวัคซีนได้รับการดูแลอย่างดีโดยที่ เราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับบุคคลพลเมืองชั้นที่2อย่างกลุ่มที่เขาไม่ได้มี green card หรือว่าไม่ได้เป็น citizen ซึ่ง พอหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะเขาก็จะให้เป็นเอกสารเป็นตัวนี้มานะคะให้กับเรา เพื่อจะเป็นตัว record ค่ะว่า เราเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ของเอก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ ของคนอื่นๆของคนที่เป็น citizen ก็เหมือนกันเอกสารก็ได้แบบเป็นตัวเดียวกัน นะคะนี่ แล้วก็สำหรับเอมีโอกาสได้สอบถามกับเพื่อนๆนะคะที่แล้วก็สอบถามกับทางครอบครัวแฟนซึ่งเป็นชาวอเมริกันเนี่ยว่าทำไมถึงทางหน่วยงานราชการเนี่ยเขาถึงยอมให้บุคคลที่เข้ามาอาศัยอยู่ที่อเมริกาทั้งที่ไม่ได้เป็น citizen ทั้งที่อย่างเอเนี่ยยังไม่ได้ green card เลยวีซ่าท่องเที่ยวทำไมถึงสามารถเข้ารับการฉีดได้ซึ่งเขาก็ได้อธิบายว่าทางสหรัฐเนี่ยเขาคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคคลที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ ประมาณ 60% ของคนที่นี่เนี่ยฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว แล้วเหลืออีก 40% ของคือบุคคลที่เขาไม่ได้ต้องการที่จะฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งเอก็มีโอกาสถามกับเพื่อนของกลุ่มเพื่อนที่อยู่ต่างรัฐนะคะ เขาก็บางคนก็อยู่ overstay นะคะ ก็สามารถเข้าฉีดวัคซีนได้ปกติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอก็ทำให้เห็นถึงความแตกต่างของการบริหารจัดการของความปลอดภัยของสุขภาพของบุคคลที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งแตกต่างจาก ที่หลาย ๆ ประเทศนะคะที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเข้าถึงแอปพลิเคชัน หรือแม้แต่การเข้าถึงการฉีดวัคซีนต่าง ๆ นานาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อได้เปรียบของทางสหรัฐที่เขาดูแลบุคคลที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งจะถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายก็สามารถเข้าฉีดวัคซีนได้ค่ะ แล้วก็ ขั้นตอนเนี่ยเอก็บอกไปแล้วว่าขั้นตอนค่อนข้างที่จะง่ายเนาะหลังจากที่ ให้ฉีดไป เดี๋ยวเอจะพามาดู อันนี้ค่ะ พอหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพวกเอกสารที่เขาให้เราฉีดเนาะอย่างของ A เนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่า คือตอนนี้เนี่ยวิธีการฉีดวัคซีนของที่นี่นะคะ จะมีอยู่ สองอย่างก็คืออย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นการลงทะเบียนแล้วก็ไปฉีดแบบ drive thru นะคะ เราก็คือขับรถไปเหมือนไปซื้ออาหารแล้วมีช่อง drive thru เลยค่ะ ก็ขับรถเข้าไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลฉีดวัคซีนให้กับเรา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขับรถไปตรงที่ area ที่เขาให้เราเฝ้าสังเกตอาการว่ามีอาการ เอฟเฟกอะไรหรือเปล่า ซึ่งถ้าไม่มีอาการเอฟเฟกอะไรก็ขับรถกลับบ้านได้ กับอีกอันนึงก็คือจะไปต่อแถวเข้าเพื่อจะรับการฉีดวัคซีนตามสถานที่หน่วยงานราชการที่เขาจัดไว้ ซึ่งทางครอบครัวเอเนี่ยก็ไปที่ สนามกีฬาของทางมหาวิทยาลัยเท็กซัสนะคะ ซึ่งเขาก็มีบริการให้กับบุคคลที่ลงทะเบียนนะคะ ไปต่อแถว แล้วก็เข้าไปรับการตรวจวัคซีน การฉีดวัคซีนนะคะ ส่วนของ A เนี่ยเอก็คือลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปที่ตามร้านขายยา ซึ่งตามร้านขายยาตอนนี้เนี่ย คิวไม่ค่อยแน่นแล้ว เพราะว่าทุกคนก็เริ่มทยอยเข้าไปฉีดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ